สวัสดีครับ มาครับ กินข้าวในกันแซ่บๆ ครับ มื้อนี้ คือเก่าคือเดิมครับ ก้อยขมต้มแซ่บเลยครับนี่ ก้อยขมต้มแซ่บเลยครับ ผัก มาครับ แซ่บๆ ด้วยกันเด้อครับ มื้อนี้เช้านี้
โอ้ย ตากินข้าวหมดแล้ว เป็นจังเตียน เอ้า ถ่ายรูปนี่เนาะ
ก็กินแล้วแม่ ถ่ายคลิปดินี่ เอา กินคือเก่าคือเดิมกับคนรู้ใจนะครับ พุ้นน่ะ มันกินก้อยขม เอ้ยครับ แซ่บๆ ครับ ผักเคียงๆ เพิ่นก็ดี หิวข้าวแล้วครับ ใบหูเสือเลยครับนี่ ใบหูเสือ เนี่ยครับ กับลาบ กับก้อย กับต้มนี่แซ่บนะครับ นี่เป็นต้มแซ่บ แซ่บครับ มาครับ มาครับ แซ่บๆ ในกันครับผม นี่มันนะ ตับหวานบ่ เบิ่งจักบาทครับ เนี่ย ครับ
ของแท้ มา ผู้ใดบ่กินดิบกะขออภัยนำ
ต้มแซ่บ มาครับ เช้านี้กินแต่เช้าๆ เลยครับ ข้าวเช้าในการมื้อนี้ ดึกเลยแหละครับ
อันนี้นะ
เอ้ย เดี๋ยวถ่ายคลิปนำกินนำแหละครับ ครับ ครับ
ตับหวาน ใส่บักพริก พริก เออ บักพริกดิ
กระเทียม
กระเทียม ตามด้วยบักพริก เบิดหอม
เบิดแซ่บอยู่นี้ติ นี่ครับ ต้มครับ
ครับ
ต้มแซ่บ
ลองพอ สีสันขนาดเนี่ย คันแทนา เขาเอิ้นคันแทนา คันแทนา เขาเอิ้นจั่งซี้
อยากจะกีบเนี่ย
เออ เขาเอิ้นคันแทนา
หนึ่ง
บ่
คือกันเลยอะ จะเป็นคู่ แค่นาแล้วมันเป็น 30 กีบ
แซ่บ
ครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับผม